วิธีการพิมพ์ใบปะหน้า LAZADA นะครับ ด้วยเครื่องพิมพ์ Gprinter GP1924D นะครับ ตัวเครื่องพิมพ์เนี่ยใส่สติกเกอร์ให้เรียบร้อยลง driver แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ลง driver ต้องลง driver ก่อนนะครับ มีคลิปสอนก่อนหน้านี้ ใส่สติกเกอร์ลง driver ให้เรียบร้อย สติกเกอร์ใช้ไซส์10x 15กว้าง 10 สูง 15เซนติเมตรนะครับ โอเค ตอนนี้พร้อมใช้งานแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราไป ที่คอมพิวเตอร์นะครับ เข้าที่ LAZADA ของเรานะครับ นี่ LAZADA นะ ก็เข้าเมนูคำสั่งซื้อนะครับผม คำจัดการคำสั่งซื้อ แล้วเราก็เลือกพิมพ์ตัวคำสั่งซื้อที่เราต้องการจะพิมพ์นะฮะ นี่ จะส่งแล้วประมาณนี้นะ แล้วก็เลือกพิมพ์กด บวกมา แล้วก็ มันจะมีให้เลือกพิมพ์ใบฉลากการจัดส่งนะครับ เนี่ยเราก็ติ๊กเลือกอันที่เราจะพิมพ์ก่อนนะ จริงๆมันเลือกได้หลายๆอันนะ ผมเลือกทีละอันอันนี้ แล้วก็เลือกพิมพ์ฉลากการจัดส่งนะครับ พอกดปุ๊บมันจะพามาหน้านี้ มันจะพามาหน้าพิมพ์ฉลากการจัดส่งแบบนี้นะครับ ขวาบนเนี่ยจะเห็นคำว่าพิมพ์อยู่นะครับเนี่ยตรงนี้เลย ให้เรากดพิมพ์ทีหนึ่งนะ ปึ๊บ อันนี้เป็นหน้า preview ให้ ของใครขึ้นหน้านี้แล้วนะครับ ปลายทางเนี่ยให้เลือกเป็นเครื่องพิมพ์ Gprinter GP1924D นะครับ เครื่องพิมพ์เลือกให้ถูก หน้า อันนี้คือ LAZADA เนี่ยมันจะมี2ส่วน อันนี้เป็นเอาไว้ใบปะหน้า อันนี้เป็นใบรายละเอียดสินค้านะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะพิมพ์2ดวงเลยหรือเปล่านะครับ บางท่านก็พิมพ์2ดวงก็เลือกทั้งหมด อันนี้คือจำนวนชุดก็เอาแค่ชุดเดียวพอนะครับ รูปแบบแนวตั้งไม่ต้องยุ่งมัน แล้วก็มีการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ ขนาดกระดาษเนี่ยต้องเลือกให้ถูกนะครับ มันจะมีให้เลือกอยู่ ให้เราเลือกเป็นหาไซส์100 x 150ให้เจอนะครับ นี่100 x 150นี่มันจะขึ้นว่า SF Express เนี่ยเราเลือกมาเลย100 x 150นะ ตามนี้เลยจำนวนหน้าต่อแผ่นก็เลือกเป็น1นะครับ อันนี้ไม่ต้องยุ่งก็ได้ ระยะขอบเนี่ยให้เราเลือกเป็นแล้วแต่นะครับ ให้เราดูความสวยงามเนี่ยมันจะ preview ถ้าเลือกเป็นค่าเพิ่มต้นเนี่ยมันก็จะมีระยะขอบขึ้นมานิดนึง ผมชอบแบบเต็มๆเลยก็คือไม่มีเลือกเป็นไม่มี นี่มันก็จะเต็มดวงเลยไม่มีระยะขอบเลยนะฮะ ปรับขนาดเนี่ย เราเลือกเป็นค่าเริ่มต้นได้นะครับ คือถ้าใครอยากให้มันซูมเนี่ยก็เลือกให้มันมากกว่านี้ มันก็จะซูมขยายขึ้นมานะครับ แต่ว่าลองแล้วไม่ค่อยสวย ให้เลือกเป็นค่าเริ่มต้นเลยนี่ กราฟิกพื้นหลังก็เลือกก็ได้นะครับ เลือกก็ได้ มันจะคมขึ้นมานิดนึงนะครับตั้งค่าตามนี้นะ โอเค เสร็จแล้วกดพิมพ์ได้เลย ปู๊ดออกมาแบบนี้ โอเค เนี่ยก็ตรงรอยฉีกเลยนะครับ แล้วก็ฉีกขึ้นข้างบนนะครับ นี่ตรงกับมันจะตรงกับรอยปรุพอดีนี่ ตามนี้เลย ใบนี้เราก็ไปแปะบนฝากล่องพัสดุเรานะครับ อันนี้ก็ใส่ไว้ในกล่องนะครับ แล้วแต่ร้านค้าเลยนะครับผมแค่นี้เลยครับ วิธีการใช้กับ LAZADA นะครับ ขอบคุณครับ